แต่ถ้าในใจเรามันมันพูดทั้งวันถึงเราไม่เราไม่เอ่ยปากออกมามันความคิดเนี่ยมันก็มีตลอดในใจเรา คิดนู่นคิดนี่อะไรต่างๆแยกความคิดออกไป แยกความรู้สึกให้ได้ ไม่ใช่นึกเอาคิดเอาวิปัสสนามันต่าง กับวิปัสสนึก นะตอนผมปฏิบัติใหม่ๆอ่ะ ครูบาอาจารย์ท่านว่าผม บอกว่าไอ้ท่านนะมันวิปัสสนึก คือมันคิดเอาคิดเอาไม่เข้าใจนะผมตอนนั้นนะว่าหลวงพ่อเขาว่าอะไรวะวิปัสสนึก นึกเอาอะไรเงี้ยไม่รู้หรอกนั่งทำสมาธิพุทโธอะไรไปก็ ไม่เข้าใจหรอกมันก็ไม่ขึ้นวิปัสสนา มันนึกเอามันก็วนเวียนอยู่ในของปลอมในความคิดนี่แหละ คิดเอา ความสงบความอะไรนึกเอาคิดเอาไปเรื่อย ความสงบก็เหมือนกันความสงบจริงๆมันก็ไม่ได้ ไม่ได้อย่างที่เราคิดหรอกรสชาติของความสงบคือของจริงไอ้คำว่า ความสงบที่กำลังคิดอยู่ปลอม วิปัสสนาคือการเข้าไปถึงความจริงสัมผัสกับของจริง ที่พ้นจากความคิดของจริงนิ่งเป็นใบ้